นะคะท่านนายกสุดหล่อนะ <laughs> วันนี้ เอ่อ เดี๋ยวไปนะคะท่านผู้ชมค่ะต่อมานะคะ เราก็จะมาเยี่ยมกลุ่มอาชีพนะคะ กลุ่มทอผ้าคามของบ้านตาลโกนหมู่ที่หนึ่งอำเภอสว่างแดนดินจังหวัดสกลนครนะคะ ซึ่งนะคะมีการรวมกลุ่มกันทอผ้าคามนะคะ ตามลวดลายต่างๆนะคะ ทั้งหน่วยงานราชการที่ได้มาสนับสนุนเนาะลายขีดนารีและราชกัญญานะคะ ลายขอนะคะ แล้วก็ได้มีการนะคะพัฒนาปรับปรุงรูปแบบลวดลายต่างๆ ให้มีความทันสมัยนะคะ เดี๋ยวเราไปชมกันเลยจ้ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉัน นางขวัญใจสารทอง เป็นประธานกลุ่มทอผ้าครามค่ะ บ้านตาลโกนตำบลตาลโกน หมู่ที่หนึ่งและหมู่ที่สิบร่วมกัน
อำเภอสว่างแดนดิน
อำเภอสว่างแดนดินจังหวัดสกลนคร
ค่ะ คุณแม่มีสมาชิกทั้งหมดกี่คนคะ
จะคนเหรอเลขา
สิบหกคน
สิบหกคนค่ะ มีสมาชิกอยู่สิบหกคน
แล้วก็ก่อตั้งประมาณปีไหน ก่อตั้งกลุ่ม
ปี หกห้าได้เนาะน้อย
อ๋อเพิ่งก่อตั้งเพิ่งก่อตั้งกลุ่มนะคะ
จ้า จ้า
ค่ะ เพราะเหตุใดถึงได้มารวมกลุ่มกันทอผ้าคะ
ก็ อยากมี จะ
มีรายได้
อยากมีรายได้เสริมนอกจากการทำนานะคะ
และที่สำคัญก็มีความรู้มีทักษะเรื่องการทอผ้า
จ้ะ
อยู่แล้วใช่ไหมคะ
กลุ่มสตรีเรามีแต่คนมีฝีมือค่ะ
อ่ะเดี๋ยวให้ท่านประธานแนะนำสมาชิกทีละคนทีละคนค่ะอ่ะให้ให้ให้แต่ละคนพูดแนะนำเจ้าของอ่ะมาเลยค่ะมาเลยค่ะ
เลขาค่ะชดารัตน์ วิทยากูล เป็นเลขาค่ะ
ผู้นั้นต่อไป แม่แพงเป็นสมาชิก
แม่แพงคือ
สวัสดีค่ะ แม่แพง
ก็แนะนำตัว
แม่แพงเป็นสมาชิกกลุ่ม
ทอผ้าคราม
จ้าทอผ้าคามจ้า
มัน
สวัสดีค่ะแม่ศรีนวลสารทองเป็นสมาชิกทอผ้าค่ะ
ผ้าคราม
ค่ะ สวัสดีค่ะ นางพิชพรศรีลาลักษณ์ค่ะ เป็นสมาชิกกลุ่มทอผ้าคามค่ะ
สวัสดีค่ะ นางนงนุชธรรมสมบัติ เป็นสมาชิก
กลุ่มทอผ้า
กลุ่มทอผ้าคาม
แนะนำหมดแล้วใช่ไหมคะ แนะนำแนะนำทุกคนอ่ะทีนี้ ใครที่พอจะแนะนำได้อุปกรณ์นี่คืออะไร วิธีการทอทำยังไงมามามาบอก อ่ะท่านประธานมาแนะนำหน่อย สมมุติว่ามีเด็กนักเรียนมาเรียนรู้นี่ อ่ะอุปกรณ์ อันนี้คืออะไร อันนี้คืออะไร
ว่าภาษาบ้านเฮา
เออว่าภาษาบ้านเฮาเลย
มันสิตก
หัวหน้ากุแล้วก็กลุ่มนี้แหละกำลังยื่นของขอกู้ของกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีเรา
โอ้เยี่ยมเลยค่ะได้ได้ได้
ฝากหัวหน้ากู้ด้วย
อันอันนี้ก็คือกระสวยเด้อค่ะ สวยเอาไว้ถ้าใส่หลอดโอ้ยหลอดกะกะบ่มีเนาะ
เบิด
เดียว
มีบ่หลอดหยังก็ใส่โลด
เพราะว่าหลอดกะเบิดพอดีข่อยท่วมพื้นพอดี
ครับนี่กี่กี่ห้าง
อันนี้เขาก็เรียกว่ากีเด้อค่ะนี่นี่นี่
ห่าง
เรียกว่ากี
กีคนแต่ป่า
อันนี้ก็คือฟืมนี่ฟืมเขาเรียกว่าฟืม
อันนี้อันนี้เขาเอิ้นพหูกซองตะกอว่าสิ
อันนี้เป็นเรียกว่าสองตะกอ มีอีก
อันไหนใช้ใช้ตะกอนหนึ่ง
สี่ตะกอเนี่ยเขา
อันที่ตะกอนี่คือนี่นี่นี่หาท่อออกมานี่มันสิเป็นลายจังสี่นี่เป็นหน่วย
สีเขา บ้านเฮาเอิ้นสีเขา
เป็นหน่วย
คือยังไงคะแม่สองตะกอ
ตะกอก็คือ
สองตะกอนี่ก็คือนี่นี่นี่จ้านี่
ภาษาบ้านเฮาเอิ้นว่าเขาบ่
เออ บ้านเฮาเรียกว่าเขาบาทนี่อันซีตะกอกมันสิมีซีเขานี่ เวลาท่อออกมานี่มันสิเป็นเป็นดอกเป็นลายหน่วยลายดอก
เป็นลายนี่
อันไหน
อันนี้มัน
มันความมันถึงความหนาของได้ความหนาของผ้าบอกสีตะกอมันหนากว่าหรือยังไงคะ
บอเขาจะโดดเด่นนี่แล้วนี่ค่ะนี่
มันจะเป็นลาย
เป็นลาย
ผ้าพื้น
ลายดอกนะ อันนี้มันสีเรียบซื่อๆนะนี่ผ่าเนื้อผ่าเฮ้ามันสีเรียบ
สีตะกอนี่ค่ะเฮาเวลาเฮาทอออกมามันสิเป็นลายในตู่มันเลยนะ
ในความความความยากง่ายกับของซีกับสองนี่ อันใดที่มัน
มันกะอันซีซีตะกอสียากกว่าเด้ เพราะว่าเฮาต้องได้เหยียบเอาลายมัน อันนี้เพียงแค่เฮาสอดเข้าไปนี่มันมันก็ได้แล้วนะนี่
ไหนเพราะว่าให้ลายตรงกัน
จ้า ลายมันต้องตรงกัน ถ้าลายบ่ตรงกัน ลูกค้าก็บ่ซื้อแล้วมันบ่สวย
ที่เบิ่งคักปานนั้นเหรอ
โอ้ยเบิ่งคักได้ท่านอันนายกเอ้ย
ที่ได้แต่ละอันสอด
นั่น
นี่นี่เขาเรียกว่าท่อการท่อนี่
ลายมันบ่ตรงกัน
ท่อลาย บาดนี้อัน พ่อที่มันสิมาเป็นจังสีเฮาก็ต้องกวักทุกคนกวักแล้วก็ปั่นปั่นเป็นหลอดออกมาจังซี่
ขั้นตอนนี้สิล่ะมันมันบ่ฮู้
อันนี้เขาเรียกว่าเส้นพุ่งเด้นี่โอ้เส้นยืนนี่นี่ เรียกว่าเส้นยืนนี่เส้นพุ่งนี่
ถือว่า เฮ็ดได้ยากเด้ที่เอาฝ้ายมาใส่ในอันนี้
โอ้ยใส่เวลาต่อใส่เวลาสืบ
ทีละ
เป็นมือ
เขาเอิ้นว่าสืบ
จ้าเขาเรียกว่าสืบเป็นมือ
มันเชื่อมต่ออ่ะคุณแม่ อันนี้คือเขาเรียกอัก
อัก
เอออัก แล้วมันต้องเชื่อมต่อกับตัวนี้ ตัวนี้เรียกว่า
กง
กง
แล้วก็ใส่
ไอ้อีหยังก็คือตะกี้เขา
เพื่อเพื่ออะไร
นอกจากอักแล้วเขาเอิ้นอีกอันนึงเขาว่า
บ่แม่นลา
ตัวนี้ไหม
จักแล้ว
ทำไมทำไมต้องทำแบบนี้
พ่อแม่เฮาว่า
กี้เออ
อันนี้ลาเอากี้ไม่แม่แม่
กี้บอก
ไฟ
เออกี้อัก
ก็ต้องทำอย่างนี้ก่อนแล้วเนาะตอนนั้นมันมันเข้ามาอยู่ในนี้แล้วมันมันออกไปง่ายได้บัด
วักซะแล้วจะจะมาปั้นเป็นหลอด
ขั้นตอนเนาะ
เออ
จะมาปั้นเป็น
ตัวจะ
สมแล้วค่ะสมสมสมกับราคาแล้วบางคนบอกว่าอุ้ยราคาสูงแต่ว่าท่านดูมันเป็น handmade
ได้ตละสอดเท่าไหร่
กว่าจะได้แต่ละ
ไง
ต้องไปซื้อฝ่ายเข็นฝ่ายเข็นคือเสือข่อยนะ
ต้องถามทั้งอีแม่ทั้งคู่เนาะ
เอามันขาด
นานขาดแล้ว
เอาเอาปั้น
มันยาวไง
ถ้ามันขาดเท่ากับ
ถ้ามันขาด
ขึ้นจังสี่แล้วนี่
มันมันขาด
ถ้าจังสั่นเออถ้าจังสั่นไล่มันกันจะบ่ต่อกัน
จักมีเพิ่นไปทางใดมาเฮาไปท่อไปตำนี่เฮาก็ได้มั่างออกได้นี่ จังสิถึงกัน
เป็นตะปุ่มตะปุ่ม
เออความหมายก็คือไล่ไล่ตรงไม้ตัดออก
การต่อเสียบมือต่อขึ้นเข้าแล้วบ่ได้
เอาบาทนี่ถ่ายรูปเอาแน่โอ้ยเอาโทรศัพท์มาถ่ายรูปเอาเพิ่นนะ
อ่ะท่านผู้ช่วยชาญถ่ายรูปให้หนูหน่อยใส่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ควักไฟควักไฟ
ลำบาก
โอ้ยฟังเก็บมันเฮ็ดได้ขาด
เขาเรียกว่าอะไร ปั่นได้ก็เป็น
ควักไฟควักไฟ
เออกวักฝ้ายบ้านเขาเอิ้นกวักฝ้ายจักกี้จักอักเพิ่นเอิ้นกัน
มีอะไรบ้างที่ท่านนายกทำไม่ได้ไม่มีนะคะ
เออน่ะเห็นไหมเห็นไหมน่ะ
ตั้งแต่กี้มัน
เพิ่นปั่นนี่ ตอนนี้เพิ่นกำลังอันเพิ่นบอกว่า
เอาอีหยังก่อนหรืออันที่เป็นเป็นน้ำเดออกมาดิที่ห้องผ้าห่มอะนะ
มันจะ
ก็คุณแม่คุณแม่เอาเอามาจับนะไอไอที่ย้อมอะค่ะ ย้อมน้ำเออนั่นแหละ ให้ให้คนที่อยู่ข้างหน้าจับ ชิด อ่ะคุณพี่ชิดท่านกำนันโอเค
ส่วนซานจะบอกก้อนของ
ออกออกมาหน่อยที่อยู่ใต้ต้นขนุน
ระวังรถยนต์เด้อ
อ่ะมองมองกล้องค่ะแล้วก็แบบยิ้มสุดพลังแบบถูกรางวัลที่หนึ่งเลยหนึ่งสองสามอ่าโอเคหนึ่งสองสามอ่า mini heart mini heart ข้างหนึ่งข้างขวาข้างขวา ข้างขวา ขวาขวาขวา
รู้จักขวาไหม
เอ่อคุณคุณพี่ไม่ต้องจับซ้ายมือเออนั่นแหละเออนั่นแหละโอเค ยิ้มสุดพลังนะคะ ยิ้มสุดพลังหนึ่งสองสามอ่ะต่อไปต่อไปค่ะ mini heart mini heart หนึ่งสองสามอ่ะแล้วก็กำปั้นค่ะ
ไดโย
ชัยโยเย้ นายกนะคะมีแนวทางแนวทางในการสนับสนุนกลุ่มอาชีพบ้านนี้ยังไงบ้างคะ
กลุ่มนี้นะครับคือ ตอนนี้เขารวมกลุ่มกันได้แล้ว เหลืออย่างเดียวคืองบประมาณ นะครับ งบประมาณก็คือมาจากสองที่ไม่ว่าจะเป็นทางท่านกำนันก็คือกลุ่มบทบาทสตรีนะครับ แล้วก็ทางอบตก็มีเงินกู้นะครับ เงินกระตุ้นเศรษฐกิจนะครับ พัฒนาชุมชน เพื่อสนับสนุนกลุ่มอาชีพ มีแน่นอนนะครับ ไม่มีดอกเบี้ยด้วยนะครับ ไม่มีดอกเบี้ย ก็อยากจะให้ ชาวตำบลตันโกนนะครับ รวมกลุ่มกันได้อย่างนี้ แล้วก็เป็นวิสาหกิจชุมชน นะครับ อย่างให้ดีก็คือจดทะเบียนวิสาหกิจชุมชนขึ้นทะเบียนวิสาหกิจชุมชนแล้วจะมีกลุ่มแล้วก็จะมีงบประมาณที่จะลงมาสนับสนุนโดยที่ไม่มีดอกเบี้ยนะครับ อย่างน้อยกลุ่มละหนึ่งแสนบาทนะครับ อันนี้ก็ สามารถสนับสนุนทุกกลุ่มทุกอาชีพ ไม่ว่าจะเป็นเลี้ยงโคขุนกลุ่มทอผ้ากลุ่มอะไรต่างๆนะครับ ก็สามารถ สนับสนุนได้สำหรับ องค์การบริหารตำบลตันโกนทุกกลุ่มนะครับ เราจะไม่ทิ้งกันขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะอ่ะ ท่านผู้ใหญ่ค่ะท่านผู้ใหญ่สนับสนุน
ครับ สำหรับผมนะครับก็ คงจะไปคอยประสานงานจากหน่วยงานพัฒนาชุมชนถือว่าเป็นหน่วยงานโดยตรงที่ ดูแลในด้านกลุ่มทอผ้าคาม นะครับคอยประสาน ในด้านต่างๆที่จะมาสนับสนุนให้กลุ่ม ทอผ้าตาลโกนหมู่หนึ่งหมู่สิบได้ เจริญก้าวหน้าไปเรื่อยๆครับ
ขอบคุณค่ะ ท่านกำนันคะ ท่านกำนันมีแนวทางสนับสนุนกลุ่มอาชีพนี้อย่างไรบ้างคะ
ค่ะสำหรับกำนันก็ อีกตำแหน่งหนึ่งก็คือประธานหรือว่าหัวหน้าคณะทำงานขับเคลื่อนกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีจังหวัดนะคะ กลุ่มนี้ ได้มาแนะนำแล้วก็การสนับสนุนก็คือเงิน กองทุนพัฒนาบทบาทสตรีเงินกองทุนเงินทุนหมุนเวียนนะคะสำหรับกลุ่มนี้กำลังยื่นขอทุนสนับสนุนของกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีค่ะของ ตาลโกนหมู่หนึ่งหมู่สิบที่รวมกลุ่มกันกำลังยื่นนะคะ เดี๋ยวนี้ยังรองบประมาณที่จะอนุมัติอยู่ค่ะ
ขอบคุณค่ะ ท่านประธานขวัญใจค่ะ คุณแม่ คุณแม่เอ่อต้องการในการพัฒนาอาชีพอย่างไรบ้างคะ
ก็อยากให้มีโครงการมีงบประมาณมา ช่วยสนับสนุน อยู่ค่ะ
ก็คือ
จะดี
มีความพร้อมเรื่องทักษะเรื่องเรื่องฝีมืออยู่แล้วเนาะเหลือแค่งบประมาณมาสนับสนุนเรื่องเอ่อพวกวัสดุอุปกรณ์ใช่ไหมคะ
จ้ะ จ้ะ
อ่าโอเค
เรายังขาดอยู่ <laughs> ขาดงบประมาณอยู่ขาดต้นทุนพูดง่าย ๆนะคะ
โอเคค่ะค่ะ
ค่ะ
ทางหน่วยงานภาครัฐนะคะ รับทราบปัญหาแล้วนะคะ ก็เดี๋ยวจะนำเรียนนะคะให้กับ
ค่ะ
ทางหน่วยงานแล้วก็ผู้บริหารนะคะได้ทราบเนาะถ้ามีโครงการก็
ค่ะ ค่ะ
เอ่อจะมาสนับสนุนในโอกาสหน้านะคะจะขอบคุณทุกท่านนะคะ
ค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ซีอาร์วีไป
ขายผ้าจนได้ซื้อ ซี อาร์ วี ฉะนั้นนะคะใคร
ผ้าครับเนี่ย
ก็วันนี้นะคะก็เสร็จสิ้นนะคะภารกิจนะคะในการเยี่ยมกลุ่มอาชีพ กลุ่มทอผ้าของบ้านตาลโกนหมู่ที่หนึ่งตำบลสว่างแดนเอ้ยขอโทษค่ะตำบลตาลโกนอำเภอสว่างแดนดินจังหวัดสกลนครเรียบร้อยแล้วนะคะ ต้องขอขอบคุณผู้บริหารนะคะทั้งท่านนายกนะคะ ท่านกำนัน
ครับครับครับยินดีครับยินดีครับ
ท่านผู้ใหญ่ที่กำลังเป็นตากล้องอยู่นะคะ แล้วก็ท่านผู้ช่วยรวมถึงแม่แม่สมาชิกนะคะ ของกลุ่มทอผ้านะคะ เดี๋ยวโอกาสหน้านะคะ เรามีโครงการดีๆนะคะ จะมาสนับสนุนแล้วเราก็จะมาแวะเยี่ยมเยียนนะคะ ที่กลุ่มนี้อีกนะ อยู่ติดถนนเลยนะคะ เพื่อนๆของติดถนนหลักเลยนะคะ ก็สามารถมาแวะเวียนเยี่ยมเยียนได้นะคะ ที่บ้านของท่านประธานขวัญใจนะนะคะ โอเค วันนี้ก็นะคะ หมดนะคะ เวลาแต่เพียงเท่านี้นะ เจอกัน อี พี หน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เรียบร้อย
ลิ้นทองคานี
กลุ่มไหน
กลุ่มขับเคลื่อน
อ๋อ
กับอาชีพจังหวัดนคร
อ๋อ เหมือนทุกปีเพื่อนจะจัดงานโอท็อปมิดเยียนะอืมไปกับน้องหมีเหรอคะ
ใช่เหมือนทุกปี ใช่ใช่ เออ น้องหมีเป็นพันธุ์ออกมาแล้วจ้ะ
น้องน้องการไม่ได้ไปเนาะ
น้องการ
น้องการเพื่อน
เป็นได้
อืม แต่มันเป็นได้คุณแม่ โอ้โห
อืม
ละเอียดมาก ลายขอ สีดำ
ขอผีเสื้อ
ขอผีเสื้อ อันนี้เป็นลายขอผีเสื้อนะ
ข้างบนผีเสื้อข้างล่างขอ
อืมข้างบนผีเสื้อข้างล่างขอนะคะโอ้มัดลายละเอียดมากเลยค่ะ
มันเห็นกันยังสิ
อืมเพื่อนๆ
ศาสตร์นั่น
เออ
เอาตัวใดก็มาใส่
เนี่ยต้องใจเย็นสุดฤทธิ์เลยนะ ได้ติดก็ต้องค่อยๆเอาออกทีละเส้นทีละเส้นนะคะ
หาหาทางที ธรรมดาดอกนี้